เราก็มาต่อ EP 2 กันเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะไปดูห้องพักของเราเลยนะคะ ว่าห้องพักที่นี่เขาสวยขนาดไหน วันนั้นเราไปเราพัก 2 ที่นะคะ เราพัก 2 ห้องค่ะ อันนึงก็จะเป็นห้องสไตล์บาหลีค่ะอันนึงก็จะเป็นแคมปิ้งค่ะเพื่อนๆ เดินเข้ามาเลยก็จะมีน้องๆเดิน เอากุญแจมาให้นะคะเราก็ไปรับกุญแจกับน้องๆไปเลยจ้า
แล้วเราอาบน้ำไหนอะ
อันดับแรกพอเรารับกุญแจแล้วนะคะ
หยิบเลยไหมนะ
เราก็จะพาไปกินลมชมวิว แล้วก็ริมธารสายน้ำที่อยู่ข้างห้องพักเราค่ะเพื่อนๆว่าจะฟินขนาดไหนแล้วก็จะมีความสวยงามขนาดไหน
ห้องอาบน้ำ ไอชิโน่แอบดูง่ายเลยทีนี้
ตามมาดูกันเลยจ้า ว้าว บอกเลยว่าวิวหลักล้านจริงๆ
เล่นไม่ได้เหรอเล่นได้ไหมเนี่ย
โอ้โห ตรงปกค่ะเพื่อนๆที่นี่ตรงปกแล้วก็มีน้ำใส ไหลริมธารสวยงามมากๆเลยจ้า
อีมัดบาง
เราก็จะพาชมบรรยากาศรอบๆห้องพักของเรานะคะ
อันนี้ไงเดินลงไปเลย
ว่า
ทำไมไม่มีคนเลยวะ
คืนนี้เราจะนอนที่นี่แล้วก็เราจะพาชมลำธารให้ฟังเสียงน้ำไหลดังๆไปเลยจ้า
เดี๋ยวเขาอยู่ในบ้าน
ว่าบรรยากาศที่นี่ฟินเวอร์ขนาดไหนบอกเลย ราคาไม่แพงแล้วก็วิวหลักล้านค่ะ หลังจากนี้เราก็จะพาไปดูห้องพักข้างในเราเลยค่ะ ว่าห้องพักข้างในของเราจะเป็นยังไงอันนั้นเองตามเข้ามาเลย นี่ไงเปิดเข้ามาแล้วค่ะ อันนี้เขาก็ให้นอนได้2คนนะคะ ก็จะมีมุ้งสวยๆน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย แล้วก็เด็กๆชอบมากเลย ถูกใจมากเลยค่ะ แต่ว่าวันที่เรามาก็จะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะ ก็คือโตโน่ก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายค่ะ พอมาถึงก็นอนหลับเลย แล้วก็หลังจากนั้นลุกมากินข้าวแล้วก็ได้เช็ดตัวทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเปิดห้องพักเรียบร้อยแล้วเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปอาบน้ำไปเล่นน้ำที่ริมคลองกันจ้า
ปิดไม่ได้เหรอ ปิดไม่ได้เหรอ
ว่าจะสนุกขนาดไหนตามไปดูเลย อันนี้เราก็เปิดบ้านไว้ก่อนนะคะ
ให้เด็กๆนอนนี้นะคะอ่ะเปิดก็เปิดเลย
เปิดบ้านไว้แล้วก็ให้โตโน่เขานอนเฝ้าเนาะ แล้วเราก็
ไม่รู้
เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะลงไปเล่นน้ำกันเลยจ้า บอกเลยว่าน้ำเย็นสดชื่นแล้วก็สวยมากๆ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนหย่อนใจมากๆจริงๆค่ะ
เป็นอย่างนี้เลยจ้า
วันที่เรามาตรงกับวันศุกร์เนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัว คนไม่เยอะค่ะ แล้วก็
บรรยากาศดีมากเลยนะคะดูดิเด็กเด็กน้อยนอนตรงนี้นะคะ
เป็นส่วนตัวมากๆเงียบสงบเหมาะสำหรับพักผ่อนวันหยุดยาว
น้อยนอนตรงนี้เออตรงนี้ดีว่ะ
รับอากาศโอโซนเต็มปอดเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะแพนพาไปดูห้องน้ำนะคะ ว่าห้องน้ำที่นี่เป็นแบบไหน เป็นแบบนี้เลยค่ะ สไตล์แบบนี้เลย สวยมากๆเลย แล้วก็มีไม้ไผ่ แล้วก็เปิดเข้ามามีอ่างอากุชิด้วยจ้า แล้วก็ประดับด้วยไม้ แล้วก็หินอ่อนลวดลายได้บรรยากาศ feel น้ำไหลมากๆเลย แล้วก็แพนกล้องมาตรงนี้ อันนี้ก็เป็นคนสวยเองนะคะ บอกเลยว่าชอบมากๆเลย ชอบ feel นี้มากๆเลย แล้วก็ห้องพักนี้เราก็เป็นคนเลือกเอง แล้วก็จองเองด้วย แล้วก็ขับรถมาเองด้วย แพนมาด้านนี้ก็จะเป็นริมธารน้ำไหล มีอ่างอากุชิ มีจุดชมวิว มีจุดกินกาแฟ โอ้ย อะไรจะตอบโจทย์ขนาดนี้คะเพื่อนๆ
เดี๋ยวก็จะ
สุดยอดมากๆเลย ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆ
เราก่อน
ถ้าใครสนใจก็มาพักที่นี่ได้นะคะ แนะนำจ้า น้ำไหลธรรมชาติจิบกาแฟตอนเช้าบรรยากาศฟินเวอร์ค่ะ ในวัยเกษียณกะว่าจะทำรีสอร์ททำบ้านสไตล์แบบนี้นะคะในอนาคตกะว่าจะมีสักหลังนึง โอเคจ้า ให้ชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ
มาทำอะไร ทำอะไรเด็กๆ วันนี้มาเที่ยวไหนคะ จะไปเล่นน้ำใช่ไหมคะ โอ้โห ไอ้นั่นน็อกเลยค่ะ โอเค บ๊ายบายหน่อยเด็กๆ เที่ยวให้สนุกนะคะวันนี้ ชอบกันไหมคะ จุ๊บหน่อย โอเค นั้นนอนค่ะ
พอเรากินลมชมวิวเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ หิวข้าวมาก ขับรถมาเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามากินเนาะ ที่รีสอร์ทก็ไม่ได้มีอะไรขาย แต่ว่าเขามีร้านให้สั่งอยู่ กว่าเราจะสั่งข้าวได้กินบ่าย 3เลยจ้า หิวข้าวมาทั้งวัน โอ้โห เราก็ซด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 ส้มตำเลยจ้ะ แซ่บหลายจ้า หลังจากที่กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็อันนั้นไม่ใช่ถุงอะไรนะคะเพื่อนๆ ถุงยาจ้า กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยยา1เม็ดจ้า แก้ปวดหัวตัวร้อนจ้า บรรเทาไว้เพราะว่าเรามาต่างถิ่นต่างจังหวัดเราก็ต้องมีความพร้อมเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่ำๆมาเราก็จะพาไปกินหมูกระทะริมคลองริมธารนะคะ เราก็ค่ำแล้วนะคะเพื่อนๆค่ำแล้วเราก็สั่งหมูกระทะชุดใหญ่ไฟกระพริบมาทานเลยจ้า
วันนี้เราก็จะกินหมูกระทะชุดใหญ่นะคะ แล้วก็ สอวิทย์ก็นอนห่มผ้าอยู่จ้ะ
บอกเลยว่ากินหมูกระทะบรรยากาศริมธารน้ำไหล
สภาพ
ฟินเวอร์อร่อยมากไอ้อ้วนกินคนเดียวทั้งชุดเลยแซ่บอีหลี
เราจะแพนกล้องไปทางนี้จ้ะ
เพราะว่าไม่ได้กินข้าวมาทั้งวัน
นี่บรรยากาศตอนเย็นนะคะ
แพนมาด้านนี้เสียงน้ำก็จะไหลแรงหน่อยนะคะแล้วก็
กินลมชมวิวกินหมูกระทะกันค่ะ
เสียงน้ำไหลเย็นชื่นใจแล้วก็ มีชีวิตชีวาแล้วก็วิวสวยวิวหลักล้านมากๆค่ะเพื่อนๆ ให้ชมบรรยากาศเลยว่าความฟินความเวอร์ความสวยความพักผ่อนของเราได้บรรยากาศดีมากๆเลย อันนี้เราก็รอ กินหมูย่างกันนะคะเพื่อนๆ รอให้ไฟมันได้ที่ก่อนแล้วเราก็จะกินหมูย่างกันจ้ะ เราก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆว่าบรรยากาศตอนเย็นยามค่ำแลงของเราเป็นยังไง
อีกคนนอนลุกไม่ได้นะคะ
อันนี้หมูย่างเราก็ได้ที่แล้วเราก็กำลังจะกินแล้วนะคะ
ลุกไม่ได้ อันนี้จะกางมุ้งนอนแล้วนะคะ
แต่ หลังจากที่เรากิน
กางมุ้งนอนจ้าเอาออกไปที่นอนด้วย
ข้าวเรียบร้อยแล้วกินหมูกระทะเสร็จแล้วเราก็จะมากางมุ้งนอนจ้ะ
เอาออกรอบๆเอาออกให้มันสุดที่นอนเอาออก
ดูฝีมือการกางมุ้งของน้องมัดเลยจ้ะ ว่าขั้นเทพขนาดไหนตามไปดูเลย
อันนี้ห้องเล็กเราจะเอาห้องเล็กห้องใหญ่ เอาออกไปอันนี้กางมุ้งนอนจากสไตล์บาหลี yes เข้าไปข้างในสิก็เข้าไปข้างในมองกางมุ้งออก เอาเข้าไปข้างในกางมุ้งออก กางมุ้ง มันมีกางมุ้งเอาเข้าไปข้างในเราก็กางออกมา ไป เข้าไปเข้าไปแล้วก็เน็บทำไม จะไหนจะเน็บได้ยังไงเอา
รู้จักไหมสามัคคีคือพังอ่ะ
นี่ไง เสร็จแล้วกางมุ้ง กางมุ้ง กางมุ้งเสร็จแล้ว โอเค แล้วก็บรรทมทีนี้ <laughs> จ้า เออ เข้าไปอ้วน <laughs>
นี่มันก็จะเป็นแบบนี้
เย็ด นี่ก็นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดบ้านเราแล้วนะคะ อ่ะ เอาลงยังไง อ๋อ อย่างนี้เหรอ อ๋อ เวลาปิดผ้าม่าน เวลาปิดผ้าม่านกั้ง ปิดอย่างนี้นะจ๊ะ ปิดแล้วจ้า โอ้